สำหรับวันนี้นะครับจริงๆแล้ววันนี้จัดมาเนี่ยต้องการที่จะพูดง่ายพี่ก็อยากให้พวกเราอ่ะมีโอกาสที่จะได้เป็นวิศวกรกันนะครับเข้าใจว่าทุกคนอยากจะเป็นนะแล้วก็อยากจะเข้าไปเรียนกันนะครับตอนนี้สิ่งที่จะเข้าไปได้ตอนนี้ก็คือเรามาดูกันนิดนึงว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างสิ่งหนึ่งที่ต้องรู้นะครับงานวันนี้เนี่ยเรารู้ไหมว่าเราจะได้อะไรบ้าง เราจะได้3อย่างนะครับอย่างแรกก็คือจากพี่ก็คือในส่วนของการเตรียมตัวสอบเข้าวิศวะในส่วนของ part ที่เป็นอะไรครับคณิตศาสตร์ที่เป็น PAT 3นะครับนะส่วนที่2เดี๋ยวหลังจากตรงนี้ไปเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งซึ่งเป็นประโยชน์กับเรามากเพราะพวกเราบางคนเนี่ย ยังไม่รู้ตัวหรอกว่าเข้าไปแล้วจะเลือกคณะหรือเลือกภาคอะไรหรือบางคนยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเหมาะกับวิศวะหรือเปล่าตัวนี้เราจะได้จากส่วนที่หลังจากที่สอนเสร็จนะครับซึ่งมันจะเป็นส่วนที่พี่เชิญพี่ๆรุ่นที่จบวิศวะมานะครับจะมาตอบคำถามพวกเราคนไหนมีคำถามเขียนเลยนะครับกระดาษที่แจกเนี่ยไม่ได้เขียนให้เราเขียนแล้วก็ส่งไปแล้วก็ไปจีบคนนู้นจีบคนนี้นะไม่ใช่นะคือให้เขียนตอบมาว่าอยากจะถามอะไรพี่ๆเขาบ้างนะครับนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตามด้วยพี่โหน่งนะครับเพราะว่าพี่โหน่งจะจับมาจบด้วยเรื่องอะไร PAT 3ที่ส่วนในส่วนของฟิสิกส์ซึ่งเยอะมากนะบอกเลยนะครับนะอ่ะไม่ให้เสียเวลานะครับไม่เสียเวลาวันนี้สิ่งที่พี่ตั้งใจชีตของเราเนี่ย เราดูซิในส่วนที่พี่พวกทุกคนได้ชีตนะครับ ชีตอันเนี้ย ได้แล้วเนาะมีทั้งหมดกี่หน้าครับ16หน้านะคนไหนได้ไม่ครบบอกด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวมันโจทย์ไม่ครบมีทั้งหมด16หน้านะครับ30ข้อจริงๆแล้ว30ข้อเนี่ยพี่ต้องการที่เป็นตัวแทนของข้อสอบแนวข้อสอบที่เป็นเกี่ยวกับ part เลขนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนะว่าส่วนนี้เนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอ่ะมาเริ่มเลยนะครับมาเริ่มในส่วนของหน้าแรกนะหน้าแรกเปิดมาเลยนะครับหน้านี้ครับ หน้านี้เป็นหน้าที่สำคัญมากนะ หน้านี้พี่ถือว่าใช้เป็นคำว่ายุทธศาสตร์เลยนะครับ ยุทธศาสตร์คืออะไรยุทธศาสตร์คือแผนที่เราจะต้องรู้ความหมายคือส่วนเหล่านี้คือส่วนที่ข้อสอบเนี่ยมักจะออกนะครับในส่วนที่เป็น part PAT 3ในส่วนเลขนะครับก่อนอื่นเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าพี่แล้ว PAT 3มันออกอะไรบ้างอ่ะPAT 3ออกอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างรู้ไหม มีฟิสิกส์แน่นอน จริงๆแล้วก็บอกงี้ว่า PAT 3คือวิชาความถนัดวิศวะถ้าสมัยรุ่นก่อนเนี่ย พูดง่ายนะ เขาพูดง่ายคือเราเตรียมตัวแค่เลขฟิสิกส์มันจะได้ความถนัดวิศวะโดยปริยายเพราะจริงๆแล้วความถนัดวิศวะจะมีแค่เลขกับฟิสิกส์คราวนี้ข้อสอบตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยน โดยเฉพาะปีล่าสุดแนวปีล่าสุดถ้าใครรู้มานะครับปีล่าสุดเปลี่ยนไปนะครับแต่ก่อนจะมีเลขเนี่ยประมาณสัก30ถึง40ข้อสอบมี80ข้อเกือบครึ่งหนึ่ง ซึ่งบอกได้เลยว่าการที่เราจะเก็บ PAT 3ได้เยอะเนี่ยส่วนที่เราต้องเก็บให้ได้เนี่ยคือส่วนเลขนะครับ เพราะเลขของ PAT 3อ่ะมันประมาณความยากมันประมาณแค่ประมาณ 60% ของ PAT 1 PAT 1ยากกว่าเยอะ PAT 3จิ๊บจิ๊บ แต่ PAT 3ก็ยากกว่าโอเน็ตคำว่าจิ๊บจิ๊บไม่ได้บอกง่ายนะแต่ถ้าเรารู้จะง่ายถ้าไม่รู้ก็ยากอยู่ดีนะครับนะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่มันเปลี่ยนคือแต่ก่อนมันออกเยอะตอนนี้มันเริ่มออกไปไงครับน้อยลง แล้วไปเพิ่มส่วนไหนครับ เคมี ปีล่าสุดเพิ่มเคมีนะครับรู้ตัวเปล่าปีล่าสุดเนี่ย80ข้อเนี่ยตกเป็นฟิสิกส์ประมาณครึ่งหนึ่งได้นะครับแล้วอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันไปบั่นทอนเทียบระหว่างเลขประมาณสัก 20-25 ข้อแล้วก็จะมีส่วนของเคมีแล้วก็จะมีส่วนของที่เป็นเรื่องของกราฟิกหรือเรื่อง drawing จะมีไอ้พวกรูป drawing ด้วยนะว่ามีรูปนี้แล้วก็ดูว่าแผนภาพคลี่มาเป็นยังไงหรือแผนภาพเป็นอย่างนี้แล้วสุดท้ายแล้วภาพสามมิติจะเป็นยังไง พวกนี้ต้องรู้ด้วยนะครับว่าเราจะเจออะไรนะครับเขาเรียกว่าเป็นวิชาการออกแบบ เห็นไหมนะดังนั้นในส่วนของเลขนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีแค่ประมาณ 20-30 ข้อก็ดีเนี่ยแต่มันเป็นส่วนที่พี่บอกได้เลยว่าน่าเก็บนะครับสิ่งที่อยากให้ดูก็คือหน้านี้ครับที่พี่บอกยุทธศาสตร์ พี่แบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ยเราเห็นไหมมีกี่ก้อน1 2 3 4 5 6 6ก้อนนะครับ เลขเนี่ยดู6ก้อนนี้เป็นตัวหลัก cover ประมาณ 80% ของเลขที่ออก PAT 3บอกงี้เลยนะบอกงี้เลยนะครับ เรามาดูนะกลุ่มแรกพีชคณิตจดตามเลยนะครับตัวที่เขาจะออกอะไรบ้างอันแรกสุดเลยนะครับเขียนเลยนะ อันแรกสุดที่เขาจะออกในพีชคณิตก็คือเรื่องของการแก้สมการครับ เขาจะออกได้หลายแบบเช่นให้เป็นโจทย์ปัญหามา แล้วก็ให้เราตั้งสมการแล้วก็แก้สมการ เห็นไหมนี่คืออันแรกที่เขาออกทุกปีนะครับ อันที่สองครับในกลุ่มที่เป็นพีชคณิตก็คือในส่วนของเราเรียกว่าฟังก์ชัน ฟังก์ชันครับอันที่สองพี่ขอขยายเข้าไปแล้วกันเนาะตัวไม่ใหญ่ใช่ไหม ขอขยายเข้าไปเนาะจะได้เห็นชัดๆอันที่สองคือฟังก์ชันนะครับกลุ่มนี้นะอันแรกคือการแก้สมการอันที่สองคือฟังก์ชันนะครับอันที่สามครับ อันที่สามครับเขียนเลยนะคือ expo ครับ กับ log ครับ บอกง่ายๆเลยถ้าเราไปดูเนื้อหาของเลขนะการแก้สมการเนี่ยมันจะอยู่ในบทที่3เรื่องระบบจำนวนจริงใช่ปะฟังก์ชันจะอยู่ในบทที่ประมาณบทที่อะไรบางคนก็อาจจะบทที่7หรือบทที่8ก็คือจะอยู่ในกลุ่มของม.4 อยู่2อันแรกเนี่ยอยู่ม.4 พอ expo log เนี่ยมันจะมาม.5 แล้วเห็นป่ะ expo log นะครับและอีกอันหนึ่งที่ปีล่าสุดเขาออกมาครับ แล้วออกมาถือว่าง่ายแล้วน่าเก็บก็คือ matrix นะครับที่บอกเลยนะเพราะฉะนั้นพีชคณิตถ้าจะเก็บให้เก็บ4บทนี้เป็น4บทหลักเลยนะการแก้สมการฟังก์ชัน expo log แล้วก็ matrix นะครับนี่กลุ่มแรกนะจดแล้วนะกลุ่มที่2ครับ ถ้าคุยกันช้าอดนะครับนะกลุ่มที่2เริ่มแล้วนะ calculus ครับ calculus เนี่ยอันนี้ชัดเจนบทเดียวแต่ออกหลักๆอยู่3ส่วนครับ อันแรกสุดคือจะออกเรื่องของความชันครับ เส้นสัมผัส จะต้องมีคำนี้เกิดขึ้นในข้อสอบ ความชันเส้นสัมผัสนะครับ กลุ่มที่2ของแคลคูลัสที่ออกครับคือเรื่องหาค่า max หาค่า min max min ต้องการหาค่าน้อยสุดค่าต่ำสุดนะโดยที่โจทย์อาจจะมีทั้งแบบที่ให้ฟังก์ชันมาเรียบร้อยแล้วหรือแบบที่ไม่ได้ให้ฟังก์ชันมาแต่เป็นโจทย์ปัญหาแล้วต้องตั้งสมการหรือฟังก์ชันนั้นออกมาเองแล้วก็หาค่ามากสุดหรือค่าต่ำสุด เห็นไหมครับอันที่3ครับที่ออกมานะครับก็คือพื้นที่ ใต้กราฟครับ พื้นที่ใต้กราฟนะก็คือเรื่องของอะไรครับพื้นที่ใต้กราฟ อินทิเกรตนะ integrate นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับนะนี่คือแคลคูลัสที่ออกนะเพราะฉะนั้นถ้าคนไหนที่จดเหล่านี้ไปแล้วบอกยังไม่รู้หัวข้อไหนกลับไปวันนี้รีบแล้วนะครับเพราะเหลือแค่2เดือนไม่ทันนะเดี๋ยวไม่ทันนะครับมาดูกลุ่มที่3ครับกลุ่มที่3คือลำดับอนุกรมอันแรกครับที่ต้องรู้ นะเราเรียกว่าอนุกรม เลขคณิตครับเขียนเลยอนุกรมเลขคณิตถ้าใครไม่รู้สูตรพวก Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณ a 1บวก an แสดงว่าไม่รู้จักตัวนี้ เห็นปะนะอันที่2ครับคือ อนุกรม เลขาคณิต คู่กันเลยนะคู่กันเลยนะครับนะแล้วอันที่3ครับเรื่องของซิกมาครับ เรื่องของซิกมาครับมี3ส่วนนะข้อสอบจะออกอยู่3กลุ่มนี้นะครับไม่อันใดก็อันหนึ่งต้องมีแน่นอนนะอย่างปีล่าสุดเนี่ยออกอนุกรมเลขคณิตเต็มๆแต่เขาไม่ได้ให้หัวเป็นอนุกรมเลขคณิตเขาให้เป็นโจทย์มา แล้วให้มองให้ออกว่ามันคืออนุกรมเลขคณิตหรือเปล่า เห็นปะเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะครับถัดมานะครับถัดมากลุ่มที่4ครับ ความน่าจะเป็นความน่าจะเป็นอันนี้เป็นบทเดียวนะแล้วก็เป็นบทที่น่าเก็บด้วยนะครับข้อสอบที่จะออกเนี่ยชัดเจนมี3ส่วนครับที่เน้นๆอยากให้เน้นถ้าคนไหนยังทำไม่ได้ให้รีบกลับไปฝึกนะอันแรกคือการเรียงของครับ การเรียงของธรรมดา n fact ใช่ป่ะหรือถ้าทำไมถ้ามี n ชิ้นเลือกมา r ชิ้นก็ npr เรียงของนะ npr นะครับแต่มันจะไม่ใช่แค่นั้นมันจะชอบเรียงของซ้ำดูดีๆนะครับของซ้ำนะเดี๋ยวถ้ามีของซ้ำต้องเอาตัวซ้ำแฟกหารออกอย่าลืมนะครับถ้ามีของซ้ำนะครับอันถัดมาก็คือเรื่องของการจัดหมู่ครับ การจัดหมู่จริงก็คู่กันอ่ะทีนี้การเรียงของคือ NPR ถ้าการจัดหมู่ก็คือ NCR นั่นเอง นะครับนะ อันที่3ครับก็คืออันนี้ครับ PA ครับจะเท่ากับ PA จะเท่ากับ1ลบ PA complement ครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือโจทย์เนี่ยจะให้มา ความน่าจะเป็นของอย่างหนึ่งแต่ถามตรงข้ามดังนั้นความหมายคืออะไรครับ ก็คือต้องเอาสิ่งที่ต้องการคือเอาทั้งหมดแล้วลบด้วยตรงข้ามนะ เช่นต้องการอะไรนะ ต้องการหารลงตัวไม่ต้องการหารไม่ลงตัว ก็อาจจะหากรณีทั้งหมดลบด้วยหารลงตัว ก็จะเหลือเฉพาะที่หารไม่ลงตัวโอเคปะนะนี่คือหลักการนี้นะครับ ทั้งหมดลบด้วยตรงข้ามนะครับถัดมากลุ่มที่ 5 ครับเลขาคณิต